สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ด้วยศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ยิปซีและไพ่ oracle Princess of Tarot ชะตาชีวิตที่คิดรักนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ก็จะเป็นการทำนายดวงนะคะ เกือบส่วนตัวเลยนะคะ ถ้าหากใครท่านใดลัคนาราศีใด มาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าตรงกับชีวิตรักของท่าน หรือว่าชีวิตทั่วไปในการใช้ชีวิตของท่านเนี่ยนะคะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์นะคะ รีวิวเล่าเรื่องราวชีวิตของคุณได้นะคะ ใช้พลังงานรวมนะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าเกิดมาแล้วนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่แบบตั้งแต่อดีตของคุณนะ จนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะได้เจอความรักยังไงนะคะ ก่อนอื่นมาถามไพ่นะคะ Giant Rider Waite นะคะ ว่าชีวิตอดีตเรื่องราวความรักของคุณนะ ที่คุณผ่านมานะ ประสบพบเจอมาเนี่ยนะ เป็นเรื่องราวความรักแบบใดนะคะ สี่ถ้วย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความรักนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตอดีตที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่เป็นอย่างที่คิด ทำไมไม่เป็นอย่างที่หวังนะ คุณอาจไปเจอ ความรักที่มันไม่สามารถที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณอาจจะเคยแต่งงาน หรือว่าเคยมีความรักมาแล้ว แล้วก็ผิดหวัง นะคะ คุณอาจจะคิดว่าความรักที่คุณเจอ คนที่คุณเจอเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ แต่ว่านะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหากันนะ แล้วก็มันก็อาจจะจบลง แล้วก็ไปต่อกันไม่ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าบางคนบางท่านอาจจะปิดกั้นตัวเอง นะ ปิดกั้นหัวใจของตัวเอง ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเลยนะ หรือว่ารักษาสถานะนะ ความโสดของตัวเองมาเป็นเวลานานแล้ว นะคะ ไม่เปิดใจให้ใครนะคะ ความรักที่คุณต้องการน่าจะเป็นความรักที่เป็นการสร้างครอบครัว นะ คุณอยากจะเจอคนที่แบบมีความมั่นคงในชีวิตนะ การเงินการงานนะ เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณเจอนะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจหรือว่าคุณเจอคนที่แบบว่าเขาเข้ามาหาคุณนะคะ โดยที่แบบทำให้คุณหลงรักหลงชอบนะคะ แล้วคุณก็คิดว่าคนคนนั้นคงจะเป็นคนดีจริงๆนะ เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าตกลงปรงใจที่จะแต่งงานหรือว่ารักเขาหรือว่าใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขา นะคะ ตัวคุณเป็นคนดีนะ ตัวคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณเจอหรือว่าประสบการณ์ชีวิตรักที่คุณเจอมันสอนบทเรียนให้กับคุณหลายสิ่งหลายอย่างเลย ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการที่แบบไปคาดหวังอะไรที่มันเหมือนกับว่าไปคาดหวังกับคนอื่น ไปคาดหวังกับความสัมพันธ์ที่แบบยังเหมือนกับว่า ตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไปนะคะสิ่งที่คุณเจออาจจะเหมือนกับ ปัจจุบันนี้คุณจะต้องมาแก้ไขปัญหาคลี่คลายปัญหาด้วยตัวเองนะคุณเป็นคนที่สวยที่หล่อที่สามารถเลือกคบเลือกคุย นะคะกับใครก็ได้เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งที่มีความรู้มีความสามารถปัจจุบันนี้ คุณน่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะไม่ว่าทั้งการเงินแล้วก็การงานนะคะมีความเพียบพร้อมมีความสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ สามารถนะเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนความคิดนะคะความรู้สึกต่างๆในรูปแบบของการที่ว่าเป็นผู้ใหญ่นะคิดอ่านที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ นะคะมากขึ้นด้วยนะคุณเติบโต นะแล้วคุณก็เรียนรู้คุณใช้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตหรือว่าประสบการณ์กับความรักความสัมพันธ์ที่แบบคุณเจอมาหลายๆรูปแบบเจอมาหลายครั้งในบางคนบางท่านแม้ว่าจะเจอในเรื่องของประสบการณ์ความรักมาเจอเพียงแค่คนเดียวแต่ว่านะคะความรักที่คุณเจอคุณอาจจะเคยคบเคยคุยเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่หรือว่าเคยผ่านความรักหรือว่าเคยรับรู้ถึงเรื่องราวของคนอื่นมาเยอะแยะมากมายนะคะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้คุณตัดสินใจที่แบบ ปฏิเสธความสัมพันธ์อื่นๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยก็ได้นะเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่รักใครก็รักยาก นะหรือว่าคุณเป็นคนที่แบบเลือกคนที่แบบจะเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆอะนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่อายุอาจจะ ไม่ต่ำกว่า30นะคะ แล้วคุณก็คิดว่าสักวันหนึ่งอะนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอหรือว่าคนที่เขาเข้ามารักคุณจริงๆน่ะจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดีจริงๆนะเป็นคนที่ใช่จริงๆนะเป็นคนที่ไม่ต้องทำให้คุณเจ็บปวดเป็นคนที่แบบคิดเหมือนคุณนะคะมีเป้าหมายเดียวกันกับคุณนะคะหรือว่าเป็นคนที่ว่าตั้งใจทำงานหรือว่าตั้งใจสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนคุณจริงๆนะคะคุณต้องการความรักที่แบบเป็นรักแท้จริงๆนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิป random คลิปนี้นะคะแล้วก็ The Magician นะคุณเป็นคนที่แบบ ใช้ในเรื่องของคำพูดคำจาการสื่อสารนะคะเกี่ยวกับการทำงานด้วย นะคะหรือว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะหรือว่าเป็นคนที่รู้จัก เนาะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบุคคลสาธารณะ นะคะหรือว่ามีความรู้มีความสามารถเกี่ยวกับการใช้คำพูดการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารด้วยก็ได้ นะคะ เรามาดูนะคะว่า ดวงความรักของคุณนะคะคนที่มาเจอคลิป random คลิปนี้นะคะดวงความรักของคุณนะคะความรักที่คุณจะเจอรูปแบบความรักที่คุณจะเจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นะคะคุณจะเจอความรักรูปแบบใดเจอคนแบบใดนะคะ ฮันนีมูนนะคะความรักที่คุณคาดหวังในความสัมพันธ์คุณอยากจะเจอความรักที่แบบสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานนะหรือว่าความรักที่คุณเจอเนี่ยนะคะเขาอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของ การสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะมันจึงทำให้คุณรู้สึกว่า เขาเข้ามาในช่วงเวลาที่มันยังไม่เหมาะสมหรือว่าคุณกับเขามาเจอกันในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันแต่สิ่งที่คุณต้องการคือความรักที่ นะอยากจะเป็นภรรยาอยากจะเป็นสามีนะเป็นครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งคุณพร้อมแล้วแหละคุณพร้อม 100% เลยนะหรือว่าเกิน 100% เลยที่เหมือนกับว่าฉันพร้อมที่จะสละโสดนะฉันพร้อมที่จะเป็นภรรยาเป็นแม่ศรีเรือนเป็นสามีที่ดีให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าคุณยังมีความรู้สึกที่หวาดกลัวหวั่นวิตกว่า จะเจอความรักรูปแบบเดิมหรือเปล่านะมันจะมีในเรื่องของปัญหาการเงินการงานนะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะ เรามาดูนะว่าคนที่เขาจะเข้ามารักคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ลักษณะของเขาผู้หญิงผู้ชายคนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะนิสัยอย่างไร ตัวคุณก็จะต้อง เจอคนที่แบบเขาเคยผิดหวังเคยอกหักมาเป็นพลังงานของพ่อแม่แม่ไม้นะคะที่เขามาเจอคุณในช่วงเวลาที่เขายังคิดถึงคนเก่าอยู่ นะยังนึกถึงคนเก่าอยู่ยังนึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ถ้าแบบคุณกับเขาคุยกันนะคะสานสัมพันธ์กันมันจะต้องมีในเรื่องของ การเว้นช่วงเว้นระยะห่างนะในการตัดสินใจว่าเอ๊ะเขาก็อยากจะคบอยากจะคุยกับคุณนะอยากจะจริงจังกับคุณนะแต่เหมือนกับว่าเขายังไม่ลืมคนเก่าเลยนะคะถ้าแบบว่าไปล้ำเส้นชีวิตของเขามากจนเกินไปมันจะเกิดความเครียด นะคะที่คุณ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไปหลงรักไปหลงชอบเขาไปคาดหวังกับเขาแต่ว่าคนคนนี้เขายังมีในเรื่องของความคิดถึงคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเหตุการณ์เก่าๆยังลืมคนเก่ายังไม่หมดนะคะน่าจะเป็นภรรยาเป็นสามีเก่าที่แบบเขาลืมไม่ได้ นะคะที่เขาเคยแต่งงานมีชีวิตครอบครัวมาแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหานะคะแตกแยกกันหรือว่าเลิกกันนะคะแล้วก็ หรือว่า นะคะคนคนนี้มาเจอคุณในช่วงเวลาที่เขายังไม่เคลียร์ชีวิตเขายังมีในเรื่องของพันธะนะคะเก่าๆนะคะกับคนเก่าอยู่แต่เหมือนกับความรักระหว่างคุณกับเขาอาจจะคบคุยกันแบบอิสระนะคะ แต่ยังไม่มีสถานะที่มันชัดเจนนะเขาเข้ามาหาคุณก็เลยเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจก็คือในด้านของความคาดหวัง นะอย่าเพิ่งไปคาดหวังหรือว่าอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่ออย่าเพิ่งไปในเรื่องของ รู้สึกนะมากๆกับเขาหรือว่าคุณอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบสร้างครอบครัวแบบเขาเลยนะแต่คนคนนี้ยังมีในเรื่องของ สิ่งเก่าๆเดิมๆหรือว่าพันธะเดิมๆยังมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนเก่าๆอยู่ นะคะยังมีเหตุการณ์เก่าๆอยู่คนคนนี้อาจจะ อยากควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้อยู่ในรูปแบบที่เขาต้องการนะคะเขารักคุณนะเขาอยากจะจริงจังกับคุณนะเขาอยากจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตความรักกับคุณแต่เหมือนกับว่าคนคนนี้แม้เขาจะมีความพร้อมในเรื่องของ ฐานะการเงินการงานเขาพร้อมจะดูแลคุณได้นะแต่เหมือนกับว่าตัวคนคนนี้ นะคะยังรู้สึกว่า กับคนเก่ามันจะมีโอกาสที่จะกลับไปเคลียร์กันอยู่นะคะเพราะว่าคนคนนี้ เขายังติดต่อพูดคุยกับคนรักเก่าของเขาอยู่เลยอ่ะภรรยาเก่าของเขานะคะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่า ตัวคุณนะคะอาจจะรู้สึกชอบเขานะ รู้สึกชอบเขารู้สึกมีใจให้กับเขาแต่ว่ามันมีความแตกต่างกัน มันมีความคิดเห็นที่มัน ขึ้นมาใน ความรู้สึกของคุณว่าเขาคบเขาคุยกับคุณ เขาจะเปิดเผยสถานะของคุณได้หรือเปล่าในอนาคตข้างหน้า เพราะว่า คนที่จะเสียใจมากที่สุดคนที่คาดหวังในความสัมพันธ์ตรงนี้มากที่สุดน่าจะเป็นคุณนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาจะมอบให้กับคุณคือความรัก นะ หรือว่าการเรียนรู้ นะการใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ความรัก ความมั่นคงในจิตใจของคุณนะคะการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณกับเขามันอาจจะเหมือนกับว่า ระวังในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกความต้องการ แล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะที่อยู่ในจิตใจของเขานี่แหละนะเพราะว่าเขายังเหมือนกับว่ายังแยกแยะไม่ออกเลยยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจว่า คุณน่ะจะเป็นคนที่แบบมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาให้เขามีความสุขได้อีกครั้งหรือเปล่าจะเป็นครอบครัวใหม่ที่เขารู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็มีความสุขหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับจากคนเก่าหรือว่าภรรยาเก่าสามีเก่าคือความรักที่แบบคนเก่าเขาทำดีไว้แล้วนะคะเป็นคนที่แบบว่าเอาอกเอาใจดูแล นะคะเขาเป็นอย่างดีนะแต่ว่า ไม่รู้แหละว่าเขาเป็นคนผิดต่อภรรยาหรือว่าเป็นคนผิดต่อสามีของเขาหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะว่าตัวเขาได้เดินออกหรือว่าได้ตัดสินใจว่าจะจบความสัมพันธ์กับคนเก่าแล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ นะคะแต่ว่าเขามารักคุณมาชอบคุณ มารู้สึกดีๆกับคุณนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเขาอ่ะ แอบรักคุณนะคะเขามีพลังงานของความเจ้าชู้อ่ะความที่แบบว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบ อาจจะมาหว่านเสน่ห์กับคุณมาคุยกับคุณนะคะแล้วก็มาให้ความหวังกับคุณนะคะแล้วก็ตัวเขาอาจจะรู้สึกผิดด้วยนะว่าตัวเขายังไม่เคลียร์นะชีวิตของเขาอ่ะคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่มีความพร้อมเนาะในเรื่องของการเงินการงานนะคะแล้วก็พร้อมที่จะสละโสดด้วยเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย สิ่งที่เขาหวังอ่ะนะคะ เนี่ยนะคะแล้วก็ มีในเรื่องของหญิงรักหญิงชายรักชายด้วยนะ หวังในเรื่องของการคอมมิตเมนต์ค่ะ มันมีในเรื่องของความหลงไหลในเรื่องของรูปร่างหน้าตาความต้องการ เซ็กการคอมมิตเมนต์กันเนี่ยนะคะการที่คุณโฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิตความต้องการในชีวิตของคุณอะนะคะ บางทีอะนะคะที่คุณคบคุยกับเขาแล้วก็ไม่อยากจะให้เขาล้ำเส้น ในชีวิตของคุณคุณมีการตั้งกำแพงเนาะนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าดูคุณอยู่ห่างๆด้วยว่า ระหว่างคุณกับเขาความรักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือความรักจริงหรือเปล่า นะคะช่วงแรกๆที่คุยกันมันเหมือนกับว่าคุยกันในรูปแบบของการที่แบบว่าเป็นเพื่อนรักกันเป็นคนรู้จักกันนะคะแต่ว่า เมื่อ เขามีการที่แบบหยุดคุยกับคุณหรือว่ากลับไปเคลียร์ปัญหานะกับชีวิตเก่าของเขาคนรักเก่าของเขามันทำให้เขารู้สึก คิดขึ้นมาได้นะคะว่า เขายังมีใครคนใดคนหนึ่งที่รอเขาอยู่มันก็เป็นความรักที่แบบ เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นการที่แบบว่าเห็นอกเห็นใจกันเนาะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเคลียร์ปัญหาชีวิตเก่า กับคนรักเก่าของเขาในรูปแบบไหนนะคะอาจจะดูไม่ถึงว่า ไพ่นะคะอาจจะอ่านไม่ออกว่าคนคนนี้นะคะ กลับไป ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเกี่ยวกับคนเก่าของเขาในรูปแบบไหนเขาอาจจะมีการเคลียร์อาจจะมีการพูดกับคนรักเก่าของเขาว่ากลับมารักกันอีกครั้งได้ไหมกลับมาเริ่มต้น นะคะเรียนรู้กันใหม่อีกได้ไหมแต่เหมือนกับว่าคนคนนี้ยังไม่ลืมคุณอะนะคะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะเขายังคิดว่า ครั้งหนึ่ง นะคะที่เขาเคยพูดเคยคุยกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่เคยสานสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งไว้อยู่นะคะแล้วก็มาคิดถึงคุณ นะคะเหมือนกับคนคนนี้อยากจะกลับมานะ อยากกลับมาพูดคุยอยากจะกลับมาอธิบายบางสิ่งบางอย่าง นะคะ แม้ว่าเขาอยากจะ ให้คุณอยู่ในสถานะที่มันแบบ เป็นเพื่อนกัน หรือว่าเป็นคนรู้จักกันเนี่ยแต่เหมือนกับว่าคนคนนี้ มันมีการที่เขาไม่ตัดสินใจที่มันชัดเจนนะคะจริงๆแล้วเขารักคุณแล้วก็ชอบคุณนั่นแหละ แต่ว่าคือเขาอยากจะกลับมาในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกับคุณอ่ะ เขาอาจจะส่องดูคุณผ่านโซเชียลอะไรนะ แล้วเขาก็ไม่ลืมนะคะความรักความสัมพันธ์ที่เคยคบเคยคุยกับคุณด้วยนะคะ มองว่าคนคนนี้ คนเก่าเขาก็ไม่ทิ้ง นะคะคนเก่าเขาก็เคลียร์ไม่ได้ แล้วคุณเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ นะคะมันเหมือนกับว่าการที่เขา ตัดสินใจที่หยุดคุยกับคุณหยุดสานสัมพันธ์กับคุณเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกความสัมพันธ์เก่าแล้วก็เลือกคุณอะนะคะ มันจึงเป็นการที่หยุดพูดหยุดคุยกัน นะคะดวงของคนที่มาเจอคลิป random คลิปนี้เนาะ ฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่า ถามนะคะว่าคนคนนี้จะมีการที่แบบตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจน ให้คำตอบกับคุณที่มันชัดเจนแบบว่าไม่ต้องให้คุณรอได้ไหมให้คุณไปเจอคนใหม่จะได้ไหมเพราะว่าความรู้สึกของคุณคุณรู้สึกว่าคุณยังรอคนนี้อยู่นะคะเห็นไหมมันเจ็บปวดเนาะ มันเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึงคนคนนี้นะคะมันรู้สึกว่าฉันก็ดีอะนะคะฉันไม่ดีตรงไหนฉันไม่เหมาะสมกับเขาตรงไหนฉันไม่คู่ควรกับเขาตรงไหนในความรู้สึกของคนที่มาเจอคลิป random คลิปนี้คุณเพียบพร้อมนะคุณสวยคุณดูดีคุณมีเงินคุณมีงานคุณมีความรู้มีความสามารถคุณดูดีไปหมดทุกอย่างนะคะเทียบเท่ากับ ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นคู่ของคนรักคนเก่าที่เขามีเลยนะคะคุณไม่แพ้เลยอะนะคะคุณไม่แพ้คนเก่าของเขาเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะ มันคือความผูกพันนะคะระหว่างคุณกับเขามันตัดกันไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะเลือกได้อะนะคะเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกใครคนหนึ่งได้มันจึงเป็นการที่แบบว่า เขายัง ไม่มีการที่ จะกลับมาบอกคุณว่าเขาจะเลือกใครระหว่างภรรยาคนเก่าของเขาแฟนเก่าของเขาสามีเก่าของเขาด้วยนะ ถ้าแบบว่าใครมาเจอคลิป random คลิปนี้นะคะอยากจะบอกให้คุณบอกว่า คุณนะอย่าเพิ่งไปสนใจในเรื่องของราวของความรัก นะคะแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งที่สำคัญในชีวิตก่อนนะคะคนคนนี้เขายังมีความลังเลใจยังมีการที่แบบยังไม่รู้หัวใจของตัวเขาเองเลย ว่าความสุขที่แท้จริงของเขาคือใคร นะคะ ถ้าแบบไปเจอคนที่โลเล นะคะก็ขอให้ออกมาก่อนนะคะมาทำในสิ่งที่แบบว่าเป็นเป้าหมายในชีวิตของตัวเองก่อนเนาะสำหรับคนที่มาเจอคลิป random คลิปนี้ลัคนาราศีของคุณล่ะคะว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใดนะคะ เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธชาวธาตุน้ำยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ แล้วก็ Princess ราศีมีนชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็แคปิคอนราศีมังกรชาวธาตุดินวันที่เกิดของคุณล่ะคะเป็นวันที่5วันที่10วันที่12แล้วก็วันที่15วันที่20นะคะก็ขอให้คุณนะคะรู้ถึงเป้าหมายในชีวิตของตัวเองใช้ชีวิตนะอย่างมีความสุข นะคะแล้วก็อยู่กับสิ่งที่คุณทำอยู่กับสิ่งที่คุณโฟกัสนะคะ รู้สึกว่าคุณน่าจะมีในเรื่องของการทำงานหรือว่าการที่แบบคุณมีในเรื่องของการเงินที่มันมั่งคั่งนะคะร่ำรวย นะคะหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการคือน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็ความที่แบบสมบูรณ์ในชีวิตนะคะคุณค่าในชีวิตของตัวคุณเนี่ย นะคะมันอาจจะไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่นได้เพราะว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะคุณไม่ต้องจริงๆแล้วคุณคือไม่ต้องการความรักจากผู้หญิงผู้ชายคนนี้เลยก็ได้ นะคะคุณสามารถใช้ชีวิตโสดๆนะคะแล้วก็อิสระนะคะใช้ชีวิตที่แบบว่าอยู่กับสิ่งที่คุณทำอย่างมีความสุขนะคะขอให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็มีความสุขนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ